งานของผมเนี่ยจะมีห้องเก็บขนาดใหญ่ที่มีอุณหภูมิลบ 25 ถึงลบ 30 องศา ส่วนรถโฟล์คลิฟท์ไฟฟ้าที่เป็นห้องเย็นเนี่ยระบบอย่างเช่นพวกโซ่นะครับอย่างเช่นพวกระบบไฮดรอลิกนะครับเหมาะสำหรับอุณหภูมิติดลบอยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมสะดุดกับ VORTEX ก็คือทีมเซลล์ทีมขายเนี่ยครับตอบเร็วมาก แล้วก็3จังหวัดนี้มาส่งได้ไหมคำตอบก็คือได้กับเดี๋ยวพี่ไปส่งให้สองคำตอบนี้ก็โอ้โหโอเคเลยทางไฟแนนซ์และก็บริการถึงที่เนี่ยยกให้ VORTEX ครับ ครับสวัสดีครับผมอมรินทร์วาจีนะครับเป็นเจ้าของโรงงานแปรรูปทุเรียนครับเราจะแปรรูปทุเรียนแล้วก็รับซื้อผลไม้ครับ ผมเนี่ยกำลังขยายธุรกิจนะครับหนึ่งในนั้นก็คือเป็นธุรกิจเกี่ยวกับโกดังสินค้านะฮะห้องเย็นเราเปิดรายธุรกิจใหม่ก็คือรับฝากสินค้าด้วยนะครับหนึ่งครับห้องเย็นเนี่ยเราเก็บสินค้าใช่ไหมครับสินค้าต้องปลอดภัยสินค้าต้องสะอาดนะครับไฟฟ้าเนี่ยคือมันไม่มีควันนะครับแล้วก็เสียงไม่มีเลยนะครับเหมาะมากสำหรับโกดังแบบระบบปิด งานของผมเนี่ยจะมีห้องเก็บขนาดใหญ่ที่มีอุณหภูมิลบ 25 ถึงลบ 30 องศา ดังนั้นก็คือไอตัวสเปครถที่เอามาใช้เนี่ยครับต้องเหมาะกับลักษณะงานด้วยนะครับมันจะมีรถทั่วไปนะครับรถไฟฟ้าทั่วไปเนี่ยคือมันก็มีนะครับแต่ว่ารถพวกนั้นอาจจะไม่เหมาะกับสภาพอากาศที่ติดลบนะครับส่วนรถโฟล์คลิฟท์ไฟฟ้าที่เป็นห้องเย็นเนี่ยระบบอย่างเช่นพวกโซ่นะครับอย่างเช่นพวกระบบไฮดรอลิกนะครับเหมาะสำหรับอุณหภูมิติดลบอยู่แล้วนะครับ เมื่อกี้ให้ <laughs> พอดีผมมาขับไม่เป็นแล้วก็ให้พนักงานเป็นคนขับนะครับแกบอกว่าโอเคขับคล่องนะครับแล้วก็แรงยกดีนะครับแล้วก็เงียบสมชื่อจริงๆครับก็คือสะดวกสบายปุ่มกดมีไม่เยอะแต่ว่าใช้งานได้ดีครับ ไฟแนนซ์นี่ไม่ยากครับก็คือผมเนี่ยอยู่นราธิวาสจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศนะครับก็คือเอกสารครบนะฮะอนุมัติไวนะครับรู้เรื่อง อันนี้คือบอกตรงๆเลยฮะจริงๆแล้วเนี่ยผมก็เทียบราคาแล้วก็หาหลายๆเจ้ามานะครับแต่ว่าผมสะดุดกับ VORTEX ก็คือทีมเซลล์ทีมขายเนี่ยครับตอบเร็วมาก <laughs> อันนี้คือปกติของคนที่จะซื้อนะครับของเนี่ยถ้าเกิดมีทีมบริการที่ว่าตอบเร็วมีให้คำปรึกษาเร็วๆเนี่ยนะครับผมน่ะจะไปทางนั้นหนึ่งในนั้นคือ VORTEX นะครับ VORTEX ก็คือตอบเร็วมากตอนนั้นคือผมทักไปประมาณแบบดึกๆแล้วครับยังมีพนักงานเข้ามาตอบผมแล้วก็ให้คำปรึกษาต่อเนื่องนะครับไม่รีบขายนะครับ VORTEX ไม่รีบขายก็คือเน้นการให้คำปรึกษาก่อนนะครับเพราะว่าผมเนี่ยก็คือเป็นรถเฉพาะคันแรกนะครับก็คือเราสเปคเฉพาะเป็นรถห้องเย็นที่ทีมขายของ VORTEX เนี่ยค่อยๆให้ข้อมูลครับค่อยๆให้ข้อมูลตลอดระยะเวลา3เดือนข้อมูลครบผมเลยตัดสินใจว่าจะซื้อกับ VORTEX ครับขอบคุณนะครับทีมงานที่มา train นะครับมาจากปทุมธานีนะครับเข้ามา train ถึงที่นะครับที่อำเภอเจาะไอร้องนราธิวาสใต้สุดแดนสยามครับก็คือทางทีมบริการเข้ามาสอนนะฮะทุกอย่างเลยฮะที่เกี่ยวกับรถและก็วิธีการชาร์จรถด้วยแล้วก็ให้คำแนะนำการชาร์จรถการดูแลรถเพียงพอครับสำหรับการใช้งานขอบคุณมากครับ โอ้อันนี้คือประเด็นพี่น้อง3จังหวัดเนี่ยซื้อรถได้ไหมไฟแนนซ์ได้ไหมเนี่ยเป็นประเด็นแรกๆที่ผมคิดอยู่ในใจตอนนั้นคือถามพี่เขาเลยว่าพี่จัดไฟแนนซ์ได้ไหมแล้วก็3จังหวัดเนี่ยมาส่งได้ไหมคำตอบก็คือได้กับเดี๋ยวพี่ไปส่งให้สองคำตอบนี้ก็โอ้โหโอเคเลยผมนึกว่าพี่จะสไลด์รถลงมานะครับแล้วก็ส่งมอบรถแล้วก็จบนะครับแต่ว่าไม่ใช่นะครับทีม VORTEX นะครับอันนี้คือชวนพี่น้อง3จังหวัดที่ต้องการรถโฟล์คลิฟท์นะยี่ห้อ HELI กับ VORTEX เนี่ยคือผมแนะนำแล้วกันนะครับว่าทางไฟแนนซ์และก็บริการถึงที่เนี่ยยกให้ VORTEX ครับมั่นใจใช้ VORTEX ครับ